โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่นักแฟนเพลงทุกท่านในวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแบบหลวงไข่ในรายการไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Spider-Man 2 นะครับผม เวลาทดลองเล่นสำหรับ PlayStation Plus ก็อยู่ที่ 2 ชั่วโมงครับ เราไปดูกันว่าหลังจากที่ผมเล่นครบเวลาแล้วเนี่ย ผมจะอยากไปต่อหรือพอแค่นี้ไปรับชมกันเลยครับ เกมนี้นะครับก็เป็นเกม Exclusive นะครับสำหรับ Sony นะ PlayStation ซึ่งตามความคาดหวังผมคิดว่ามันต้องดีระดับหนึ่งแหละ ถ้าจะเป็นเกม Exclusive นะครับ ระดับความยากเนี่ยก็จะมีระดับต่างๆนะ แต่ชื่อเรียกมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ อย่างเช่น Amazing อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือระดับ normal ซึ่งตรงนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่า normal คือมันรันอยู่ที่ประมาณ 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับทำให้ภาพเนี่ยมันไม่ได้ไหลลื่นนะ ดูแบบกระตุกนะสำหรับคนที่แบบเคยเล่น 60 เฟรมขึ้นไปมาแล้ว ที่จริงจอผมก็ค่อนข้างจะพร้อมนะ มี HDR อะไรด้วย แต่ว่าเรื่องของความละเอียดเนี่ยก็คือไม่ได้เล่นความละเอียดเยอะขนาดนั้น ผมก็เลยชอบที่จะเล่นอะไรที่มันลื่นๆมากกว่านะครับ โดยภาคนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Spider-Man นะครับ 2 คนนะ ก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับ แล้วก็ไมล์นะครับ ก็เป็นเด็กนักเรียนอายุ 17 ครับ แล้วก็ปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็เป็นคนที่แบบสไปเดอร์แมนยุคเก่านะครับ ซึ่งเรื่องราวของภาคนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไมล์นี่แหละกับปีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของแฮร์รี่ด้วยนะครับผม กับพ่อของเขานะครับ ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยก็ป่วยอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็นอร์แมนออสบอร์นนะครับผมพยายามที่จะรักษาลูกไม่ให้ลูกตาย แต่ว่าใช้เนี่ยครับพลังดำๆนี่แหละฮะรักษา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถัดไปจะมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไป ตัดมาในปัจจุบันนะครับผมปีเตอร์นะครับ ก็ได้เข้ามาเป็นครูนะครับ เป็นครูปีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับ มาสอนวันแรกเลยครับ ก็ดันเจอปัญหาเขาให้แล้วนะครับ เพราะว่า มีแซนแมนนะครับ เข้ามาบุกเมืองนะครับ สุดท้ายทั้งนักเรียนแล้วก็ครูเนี่ยก็ต้องทิ้งภารกิจในโรงเรียนครับ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือชาวเมืองก่อนนะครับ ซึ่งมาโก้นะครับ ก็แซนแมนนั่นเองครับ ได้มาก่อปัญหานะครับ วันไหนไม่ก่อมาก่อวันนี้นะครับปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็บอกว่าแม่งกูโดนไล่ออกแน่ๆ เป็นครูวันแรกก็โดดสอนซะแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เกมเปิดตัวค่อนข้างดีนะครับผมรู้สึกดีเลยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอิสระนะครับ เกมก็สอนให้เราลองใช้ใยโหนนะครับ แต่ที่คาใจผมอยู่นิดนึงก็คือเรื่อง frame rate ครับ คือผมชอบลื่นมากกว่าว่ะท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องลองปรับนะครับ เป็นโหมดประสิทธิภาพดูเนี่ยครับ การเล่นเนี่ยไหลลื่นสะใจเลยทีเดียว เกมก็ทำการสอนวิธีโหนเราต่างๆนะแบบธรรมดาแบบ web shift อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนในเรื่องเสียงประกอบเนี่ยก็โอเคเลยนะครับผมเหมือนเราดูหนังเลยนะครับผม จะมีทั้งเสียงแบบชวนสนุกสนานแล้วก็เสียงแบบจริงจังเวลาเข้าใกล้โซนต่อสู้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามุมกล้องของภาคนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะห่างไปหน่อยนะครับทำให้เราเห็นรายละเอียดของตัวละครไม่ค่อยดีนะครับ เกมก็พยายามสอนให้เรากดเหมือนกับเป็น Quick Time Event นะครับ ก็คือหลบหลีกนะครับ ซึ่งเป็นระบบค่อนข้างจะเก่าแก่แล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันดีอยู่นะครับ เพราะทำให้เราเนี่ยจดจ่อมีสมาธิอยู่กับเกมตลอดนะครับผม บอกเลยว่าเกมนี้เปิดตัวมาเนี่ยไม่มีง่วงนอนนะครับผม ซึ่งเขาจะให้เราเล่นแบบฉากอลังการอย่างเงี้ย เป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วก็มีสอนเรื่องการใช้วัสดุข้างตัวมาช่วยสู้รบนะครับ ซึ่งตรงนี้เราแทบจะไม่ต้องบังคับอะไรมากนะครับ เราก็แค่กด R2 ค้างเพื่อที่จะโหนไปเรื่อยๆ แล้วก็กดหลบเมื่อมี Quick Time Event เข้ามานะครับ หรือว่ากดปุ่มโจมตีตาม Quick Time Event ครับ ดูเหมือนจะ control ยากแต่จริงๆมัน control ง่ายๆมากเลยครับท่านผู้ชมสำหรับการอาละวาดของแซนแมนนะครับ หรือว่ามาโก้เนี่ย จริงๆแล้วก็ยังไม่รู้สาเหตุแน่ชัดนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเขาโดนล่าหรือต้องการเรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างนะครับ ก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมี Quick Time Event ให้กดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือการออกแบบฉากเนี่ยผมว่าดีเลยนะครับ มุมกล้องเนี่ยใกล้บ้างไกลบ้างนะครับผม แต่ผมชอบมุมมองตรงที่มันใกล้ๆมากกว่าว่ะ มันเห็นรายละเอียดเยอะนะครับ จากนั้นเกมก็จะเริ่มสอนการต่อสู้แบบธรรมดานะครับ ให้เราได้เพลิดเพลินกันนะครับ ถ้ามันมีหัวแดงขึ้นมาแสดงว่ากำลังจะโดนโจมตีเราก็สามารถกดหลบได้เลยโดยที่ไม่ต้องหันไปมองอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติความสามารถของ Spider-Man นั่นเองนะ และเกมก็จะสอนให้เราใช้ท่าพิเศษนะครับ ซึ่ง มันก็มีทั้งสองคนนะ ทั้งโมราเลสแล้วก็ปาร์เกอร์นะครับผม ท่าก็จะต่างกันนะ จริงๆต่อไปเนี่ยมันจะมีการอัปเกรด skill หรืออัพท่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที ปาร์เกอร์ก็ไม่รู้ว่ามาโก้นั้นโกรธอะไรหรือโมโหอะไรนะครับผม อยู่ดีๆก็อาละวาดแบบบ้าคลั่งขึ้นมา เราก็พยายามจะหาทางช่วยครับ เพราะเราก็น่าจะรู้แหละว่ามาโก้ก็ไม่น่าจะเป็นคนที่แบบเลวร้ายอะไรนะครับ แต่ว่าคนมันเดือดร้อนไง เราก็เลยต้องมาช่วยนะครับผม นอกจากนั้นเกมก็จะสอนระบบยิงใยนะครับผม กด R1 รัวๆนะครับผม แล้วก็พอได้จังหวะก็กดโจมตีรัวๆได้ ซึ่งตรงนี้เราจะบังคับเป็นโมราเลสแทนแล้วนะครับ ก็คือเป็นสไปเดอร์แมนอีกคนหนึ่งหนูน้อยวัย 17 มีท่าพวกสายฟ้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ทั้งฉากทั้งเสียงนี่อลังการสะใจเลยท่านผู้ชม ใครชอบบูบูหรือว่าชอบหนังกลุ่ม Marvel นี่คือ ต้องเล่นเลยนะครับผม แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้คือผมค่อนข้างจะเฉยๆกับหนัง Marvel ไปแล้วเมื่อก่อนคือผมชอบมากเหมือนกันนะแต่พอเราแก่ขึ้นเราโหยหาหนังประเภทอื่นมากกว่า แต่ผมก็ยังโอเคอยู่นะ คือมันเพลินไปตามเนื้อเรื่องแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มีการทำฉากอลังการให้ชวนติดตามดีนะครับเนี่ยครับท่าพุ่งสอนให้พุ่ง Attack ด้วยนะครับ กดสามเหลี่ยม ซึ่งเราไม่ต้องบังคับอะไรเยอะเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีท่าแบบโจมตีรุนแรงด้วยนะครับ มันจะขึ้นมาบางจังหวะนะครับ เวลาเราใช้แล้วมันรู้สึกแบบเท่มากนะครับ เหมือนกับตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะฮะนี่ครับก็ Quick Time Event ไป แผนของการจัดการไอแซนแมนเนี่ยก็คือใช้น้ำนะครับทำให้ทรายมันละลายนะครับ เหมือนกับปราสาททรายที่โดน น้ำทะเลเซาะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะจัดการแซนแมนได้นะครับ เราต้องใช้วิธีอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ เกมมันก็สอนระบบต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าเอาเฉพาะระบบบินเคลื่อนไหวเนี่ยก็มีหลายท่ามากเลยนะครับผม แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องว่าจะจำท่าไม่ได้นะครับ เกมมันมีเตือนให้เราตลอดนะว่าเราอาจจะต้องใช้ท่าไหนหรือท่าไหนนะครับ เป็นการ support ผู้เล่นที่ยังไม่คุ้นปุ่มนะครับผม ซึ่งตรงนี้เกมออกแบบมาได้ดีนะ เหลือแต่มุมกล้องนี่แหละ ผมยังรู้สึกว่าพอมุมกล้องมันห่างไปอ่ะ ความละเอียดของสิ่งต่างๆอ่ะมันลดลงไปเว้ย กลายเป็นเหมือนกราฟิกมันต่ำไปเลยทั้งที่รายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนหลังนะว่ามีปัญหาอะไร จากนั้นนะครับเราก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งในการจัดการแซนแมนนะครับ ก็คือใช้พลังของสองคนเนี่ยร่วมกันนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้า เวลาไปโดนกับเม็ดทรายเนี่ยครับ เป็นวิทยาศาสตร์เลยครับ มันก็จะกลายเป็นคริสตัลนะครับ กลายเป็นของแข็งขึ้นมา เหมือนเราเผาแก้วอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ทำให้เราจับตัวมาโก้ได้นะครับ ในที่สุดนะสไปเดอร์แมนก็ถามว่ามีอะไรก็บอกเดี๋ยวจะช่วยเอง มาโก้ก็บอกว่าเฮ้ยช่วยไม่ได้หรอก พวกนายนั่นแหละที่ต้องการให้ฉันช่วย มาโก้เหมือนบอกว่ามีนักล่านะครับกำลังตามล่าเขาอยู่ แล้วก็อาจจะล่าเราด้วยไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่อง ตรงนี้ก็เป็นฉากตัดมาเนี่ยจริงๆ เห็นไหมท่านผู้ชม ถ้าภาพมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยคือรายละเอียดมันดีนะ พวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือดีหมดเลย แต่ตอนฉากไกลๆผมว่ามันหยาบมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ล่านั่นเองนะครับ เครเว่น ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงต่อนะ มันเหมือนกับเครเว่นเนี่ยรู้สึกว่าแม่งไม่เห็นมีคนที่แบบฝีมือทัดเทียมกับเราเลย ให้ไปหาคนที่มีฝีมือมาหาได้แค่นี้เหรอ ลูกน้องก็เอารายงานมาให้ดูนะครับ น่าจะมีสนามนักล่าใหม่นะครับ ก็เนี่ยครับ มีตัวละครใน Marvel นะครับ อยู่ในเมืองนิวยอร์กนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเรื่องของในเมืองนิวยอร์กนี่แหละครับผม เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ภาพสวยเลย แต่อาจจะเป็นภาพแบบตั้งใจทำฉากมา หลังจากที่ จัดการมาโก้หรือว่าแซนแมนได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือประชาชนต่อนะครับ สัญญาณพวกอินเทอร์เน็ตอะไรสื่อสารไม่ได้นะครับ ก็ต้องพยายามไปทำให้ระบบสื่อสารสำรองเนี่ยใช้งานได้นะครับ แล้วก็ช่วยคนตามรายทางนะครับ เราก็จะได้เริ่มเหาะเหินเดินอากาศ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเพลินมากครับ ก็คือเล่นได้แบบไม่ต้องคิดมากเลย ถ้าใครไม่ชอบอะไรที่มันเครียดๆผมแนะนำเลยนะครับสำหรับ Marvel Spider-Man 2 เนี่ยครับเขาทำให้ระบบสัญญาณออนไลน์ได้เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็มีระบบของเลเวลทักษะด้วยนะครับผมซึ่งมันสามารถแยกอัพได้นะครับในแต่ละตัวนะ มันมีท่ารวมนะครับ แล้วก็ท่าแยกเฉพาะแต่ละตัวอะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะครับ ให้รู้ว่ามันมีนะ จริงๆผมว่าสไปเดอร์แมนนี่เขาสู้ได้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องใช้ท่าอะไรเยอะเลย นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการแจ้งเหตุนะครับ ให้ไปช่วยเหลือจัดการผู้ร้ายตรงนู้นตรงนี้นะครับ เวลามันมีการจลาจลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ได้ทดสอบการต่อสู้เต็มที่นะครับเนี่ยครับให้หัดใช้ท่าใหม่ท่าอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแรกๆผมก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่นะ แต่หลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าการสู้แบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะซ้ำซากไปนิดนึงนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาเราอัพ skill ไปเยอะๆมันจะมีแบบอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่านะอ้อและที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมคือเวลาเราเจ็บเนี่ยคือถ้าเผลอโดนโจมตีนะ คือเจ็บจริงจังนะผมเจ็บปางตายเลยนะ คือเราหลบเก่งอยู่แล้วนะครับ มีสัญชาตญาณในการหลบเราก็ต้องหลบให้มันเป๊ะๆนะครับ เหมือนทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ craft gadget นะครับ เอามาช่วยต่อสู้อย่างเช่น ใช้โดรนอะไรบางอย่าง ยกตัวศัตรูให้ค้างขึ้นอยู่ข้างบนอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนกับเป็นการ stun อะแล้วก็ยังมีเรื่องของการสลับตัวนะครับ จะเล่นเป็นไมล์หรือว่าจะเล่นเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้เราก็สลับมาเล่นเป็นไมล์นะครับ แล้วก็มีการสอนท่ากระโดดใหม่ ผมก็นึกว่ามันจะกระโดดสูง <laughs> มันก็ดีดตัวขึ้นไปได้ประมาณหนึ่งนะครับผม แล้วก็โหนต่อ เกมมันก็ค่อยๆใส่รายละเอียดมาเรื่อยๆ แล้วก็มีเรื่องของ puzzle ครับ ซึ่งมันก็แทบจะไม่เป็น puzzle เลยก็ได้นะครับผม แค่แบบทำให้ท่อน้ำมันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเกมกำลังสอนเรามากกว่านะครับ ก็เนี่ยครับมีระบบยิงใยนะครับ เพื่อที่จะมัดศัตรูไว้ แล้วก็มีเรื่องการหลบแบบ perfect นะครับ ตอนที่ขึ้นสีแดงบนหัวแล้วเราหลบเนี่ย มันจะทำการหลบพร้อมกับยิงใยใส่ศัตรูโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าหลบแบบ perfect นะครับ นอกจากหลบแบบ perfect นะครับผมก็จะมีการ parry ด้วยนะครับ ถ้า parry ถูกจังหวะเนี่ย มันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียการทรงตัวอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็โจมตีได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เราก็จะได้แถบพลังอันเล็กนะครับ เพื่อเอาไว้ฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับผมต่อสู้เสร็จนะครับก็เป็นเรื่องของการ สำรวจคริสตัลนะครับ จริงๆเหมือนเป็นเรื่องของ quest เสริมมากกว่าท่านผู้ชม ไอ้คริสตัลเนี่ยมันเป็นเหมือนกับความทรงจำของแซนแมนหรือมาโก้ที่มันแตกกระจัดกระจายอยู่นะครับ ถ้าอยากจะรักษามาโก้หรือทำให้มาโก้เนี่ยกลับมาเป็นปกติเนี่ยก็คือให้เก็บชิ้นส่วนของคริสตัลนะครับ มาให้ครบนะครับเนี่ยครับก็มาเจอความทรงจำของมาโก้นะครับ เหมือนพูดว่าแบบได้อยู่กับใครบางคนแค่แป๊บเดียวนะครับ เธอหายไป จากนั้นก็จะเป็นปัญหาของชีวิตประจำวันของสไปเดอร์แมนนะครับ คือต้องเอาส่วนรวมเป็นหลักนะครับ จนมีปัญหาเรื่องของส่วนตัว อย่างเช่นตรงนี้นะครับปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็โดนอาจารย์ใหญ่สวดนะครับ เข้าทำงานวันแรกนี่คือแบบหนีการสอนแล้วก็ทิ้งเด็กนะครับ ทั้งที่แม่งเราก็ไปช่วยคนในเมืองแท้ๆนะครับ แต่ก็โดนไล่ออก และนี่ก็เป็นสีสันของดราม่าเกม Spider-Man ซึ่งพบเจอทั้งในหนังแล้วก็ในเกมนะครับ เมื่อเราตกงานแล้วมันก็มีภารกิจเสริมครับไมค์ก็บอกว่าเฮ้ยมีภารกิจถ่ายรูปส่งนักข่าวอะไรประมาณนี้นะครับ ไปถ่ายรูปเด็ดๆแล้วก็หารายได้เสริมไปพลางๆนะครับ ไอ้จริงๆภาพตอนที่มันไม่ได้มีพวกทรายของแซนแมนมาบดบังเมืองเนี่ย ผมว่าภาพก็สวยอยู่นะ แม้มันจะแบบหยาบๆไปนิดแต่ผมก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชมเนี่ยครับเราก็ไปถ่ายรูปนะครับ เพื่อที่จะรับจ็อบเสริมเพราะว่าสไปเดอร์แมนก็ต้องกินข้าวเหมือนกัน จากนั้นเกมก็จะเริ่มสอน quest ต่างๆนะครับ เหมือนเราตามหาอีเวนต์บริเวณนั้นได้นะครับ โดยการกด R3 นะครับ แล้วก็เปิดแผนที่ดูก็ได้นะครับ เนี่ยมีจุดถ่ายรูป มีจุดพวกก่ออาชญากรรม มีจุดที่แบบจะไปเคลียร์คริสตัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมืองเนี่ยโหผมว่ามีให้สำรวจค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับเมืองนิวยอร์กเนี่ยครับมุมมองใกล้ๆ หรือมุมมองแบบที่มันมีแสงเนี่ยผมว่าสวยนะ มันไม่ได้แย่เลยนะ แต่ตอนเปิดตัวผมรู้สึกว่าทำไมภาพมันไม่ค่อยสวยวะ พอเล่นไปสักพักเนี่ยผมรู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้น อาจจะเป็นตามสถานการณ์ด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยครับเราก็เจออาชญากรรมตรงไหนก็ไปช่วยนะครับ แล้วก็จะได้ EXP แล้วก็ได้ชิ้นส่วนเทคโนโลยีไว้อัปเกรดนะครับ แล้วก็ดูท่านผู้ชมตรงนี้วิว สุดยอดจริง คือผมเห็นแล้วผมอดไม่ได้ที่แบบอยากจะไปสำรวจแม่น้ำตรงนั้นนะครับ สวยมาก แต่ว่าสไปเดอร์แมนก็เหาะทะลุเสาได้เหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> คือเกมมันพยายามออกแบบให้เราเคลื่อนไหวได้ไหลลื่นนะท่านผู้ชมมันก็เลยไม่ค่อยจะติดอะไรเลย บางทีก็ทะลุคนอะไรไปได้เลยนะครับ ดูวิวสิท่านผู้ชมแบบสุดลูกหูลูกตา ผมพอจะเข้าใจนะว่าที่เกมเนี่ยมันทำรายละเอียดต้นไม้ได้ไม่ละเอียดมากเหมือนเกมอื่นเนี่ยก็เพราะว่าแผนที่มันค่อนข้างจะกว้างแล้วเป็น Open World นะท่านผู้ชมดูดิ ดูต้นไม้นะครับ คือมันแบบเป็นกราฟิกสมัยก่อนเลยแต่น้ำนี่สวยมากครับ เหมือนมันจะเน้นแค่บางอย่างเนาะ แต่ผมก็รู้สึกเพลิดเพลินดีครับผมไปกับการเหาะเหินเดินอากาศของสไปเดอร์แมนแบบคล่องตัว จริงๆคุณแค่กด R2 ครั้งเนี่ยคุณก็สามารถไปได้ทุกที่แล้วนะครับ คุณจะโหนจะปีนปุ่มเดียวกันหมดนะครับ มันไม่ได้เล่นยากนะท่านผู้ชม เกมออกแบบมาได้ดีเลยสำหรับการเคลื่อนไหวเนี่ยครับ การต่อสู้ครับ มุมกล้องก็จะมีทั้งแบบ ซูมใกล้และซูมห่างเนาะแล้วผมก็ลองไปหยอกคนที่เดินไปเดินมาดูนะว่า มันจะเป็นยังไงนะ พยายามจะไปต่อยมันต่อยไม่ได้นะครับ กลายเป็นแบบไปชู2นิ้วนะครับ โชว์เท่นะครับ จะพุ่งใส่คนยิงใยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ครับผมเห็นไหมทะลุหมด แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกชิ้นส่วนเทคโนโลยีครับที่พวกคนร้ายได้
Underground.
ซ่อนไว้ตามทั่วเมือง เรา สามารถไปหาได้เนาะ
The Tinker over there.
ก็น่าจะเอาไว้อัปเกรดระบบต่างๆนั่นแหละ ถัดไปก็เป็นเรื่องของชุดนะครับผม จริงๆตรงนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะ แต่เกมมันก็ใส่มาก็เหมือนเป็นสีสัน อาจจะทำให้เราสะสมอะไรอย่างนี้เนาะ แต่เรื่องที่ผมรู้สึกอยากตินิดนึงก็คือ เราปรับข้างนอกเนี่ยเป็น frame rate ลื่นแล้ว แต่พอเราเข้ามาเป็นหน้าต่างแบบเนี้ย frame rate มันจะ drop เหลือ 30 เฟรมตลอดเลย
Hey, MJ.
ทำไมมันไม่ทำให้ลื่นด้วยวะ ผมว่าก็ไม่น่าจะ ยากหรือเปล่านะ
I don't know.
แล้วก็เมื่อ
Tomorrow. I'll just meet you there.
บรรยากาศเนี่ยมันใกล้ค่ำเห็นไหมครับ ภาพมันก็จะเริ่มสวยขึ้นครับท่านผู้ชม จากตอนแรกที่ผมรู้สึกว่าแม่งภาพมันไม่ละเอียดว่ะ ไม่สวยว่ะ ต้นไม้เนี่ยก็ดูไม่มีชีวิตชีวา แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าเกมเนี่ยมันแบบแผนที่มันกว้างมากอ่ะ มันมาให้ต้นไม้ทุกต้นสมจริงผิวไหวหมด มันก็กินทรัพยากรเครื่องไปเปล่าๆนะจากนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เป็นการดาวอารมณ์เราลงมาแล้วนะครับ ตอนแรกคือผมบอกเลยว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ที่เราจะได้บู๊แบบเต็มๆแบบไม่หยุดฉุดไม่อยู่ใครอยากแบบเปิดตัวแบบอลังการนี่คือสมใจอยากแน่นอน ตอนหลังผมก็กังวลหน่อยๆว่าถ้ามันเลยช่วงแบบอลังการไปแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะแบบทำให้เรารู้สึกแบบเบื่อไปเลยหรือเปล่านะครับ
Yeah.
แต่สำหรับผมที่ลองมาแล้วผมไม่รู้สึกเบื่อนะ มันเหมือนกับ
I'm just gonna
เราได้พัก มากกว่า
maybe up there.
คือช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนเราไม่ได้หายใจเลยท่านผู้ชม ทำนู่นทำนี่ตลอดนะครับ แล้วก็มาคุยรำลึกความหลังกันตั้งแต่ครั้งที่ป้าเมย์ยังไม่เสีย ชีวิต นะครับถ้าใครดูหนังมาก็น่าจะรู้เรื่องแหละนะครับ
Plus, you said Jonah might clean house.
แล้วก็พยายามหาทางที่จะหาอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับมันเหมือนให้เราได้พักนะครับ เราก็ได้ย้อนไปคิดถึงเรื่องของวันวานนะครับ ตอนที่ได้เป็นสไปเดอร์แมนใหม่ๆเนาะ ก็มันยังเป็น contrast อยู่ว่า ตกลงสไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นคนทำลายเมืองหรือว่าเป็นคนช่วยเมืองกันแน่นะ เราก็ได้ป้าเมย์เนี่ยครับเป็นคนที่ขัดเกลา การมองโลกของเรานะครับ ผมลืมพูดบางอย่างสำหรับเกมนี้ที่มันเป็น special นะครับ มันก็คือเรื่องของการใช้ controller ของ PlayStation 5 นะ
Much out again.
ผมว่ามันใช้ได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเกมอื่นๆเนาะ มันเหมือนออกแบบการสั่นมาแบบเฉพาะเยอะมากอ่ะ ท่านผู้ชมต้องลองไปหาจับกันดูเองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ จากนั้นก็เป็นเรื่องของเพื่อนรักในอดีตนะแฮร์รี่นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่แฮร์รี่เนี่ยได้รักษากับพ่อเขาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรคอะไรวะ ในเกมมันยังไม่ได้บอก ได้แล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลย ท่านผู้ชมดูใบไม้ร่วงตามพื้นนี่ขนาดไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับผม ผมว่าถ้าเกิดว่าเล่นกับ PC สเปคสูงๆเนี่ย เกมมันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่าใน PlayStation 5 เนาะแต่แค่นี้สำหรับผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วครับ
Teaching, doing tired. Tutoring Ari Harry.
เนี่ยครับ ขับจักรยานทะลุคนได้ต้นไม้แข็งโป๊กนะครับ แล้วก็ชนคน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเกม Open World นะ จากนั้นแฮร์รี่ก็ชวนเราไปรำลึกความหลังที่โรงเรียนนะครับผม ตอนที่แอบเข้าไปเอาแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดไดรฟ์อะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าตรงเนี้ยที่ผมเห็นเลยก็คือเวลาตัวละครมันอยู่ใกล้ครับท่านผู้ชม รายละเอียดมันเยอะนะครับ สีหน้าท่าทางการพูดเนี่ยมันเหมือนกับมีการทำ motion capture มาด้วยนะ แต่ว่าตอนที่สไปเดอร์แมนแบบอยู่ห่างๆอ่ะทำให้เราแบบเห็นอะไรไม่ละเอียดนะครับ เนี่ยครับก็แอบปีนเข้ามาครับ มันเหมือนกับเป็นมินิเกมแล้วกัน เป็น gameplay อีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะผ่อนคลาย แล้วก็เหมือนเป็น puzzle ที่ให้เราต้องไปหานู่น แก้ปัญหาตรงนี้ บอกเลยว่าท่านผู้ชมจะสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ แล้วก็มันให้ความรู้สึกดีด้วยซ้ำถ้าใครแบบทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะ มันไม่เครียดไม่อะไรนะครับผม เนี่ยครับมีใช้แบบถังขยะหลอกล่อ ให้พานโลงหลงไปอีกทางนึงแล้วเราก็ไปอีกทางนึง คือเนื้อเรื่องเนี่ยผมรู้แค่นี้จริงๆ เพราะว่าผมได้ลองเล่นแค่นี้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าน่าจะยังมีอะไรอีกเยอะ แล้วก็เนี่ยครับเป็นระบบการใช้จอยนะ มันใช้จอยแบบ หมุนหรือว่าเคลื่อนที่เพื่อที่จะเล็งเป้าบาสแล้วก็ชูตได้นะครับ เหมือนพยายามจะใส่ระบบมาให้เราเล่นกับจอยมากขึ้น แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าดีกว่าเกมอื่นนะครับ มันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร เหมือนเราดูหนังนะ จากที่ผมเล่นที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ผมว่ามันคงจะครบทุกอารมณ์แหละนะครับ ทั้งบู๊บุ๋น หรือว่าผ่อนคลาย หรือว่าเป็น feel ดราม่านะครับ ผมว่าต้องมีแน่นอนถ้าเป็น Marvel ซึ่งเวลาของผมก็ 2 ชั่วโมงจบไปอย่างรวดเร็ว ผมรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยท่านผู้ชมไม่มีการดำเนินเรื่องตอนไหนที่รู้สึกอืดเลย ซึ่งมันจะมาอืดตอนหลังนิดๆหน่อย แต่ผมก็รู้สึกสนุกนะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีมินิเกมให้เล่นนะครับโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับที่ผมลองเล่นมาแล้ว 2 ชั่วโมงเนี่ยสรุปแล้วผมรู้สึกยังไงนะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ผมขอให้เป็นไปต่อแล้วกันนะครับสำหรับ Spider-Man 2 นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันโอเคในหลายๆเรื่องในหลายๆอารมณ์ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเราเล่นไปนานๆเนี่ยระบบมันจะซ้ำซากหรือเปล่า แต่เอาแค่เรื่องเปิดตัวเนี่ยคือผมรู้สึกโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งบู๊นะครับ มีทั้งเนื้อเรื่อง มีทั้งดราม่า แล้วก็การเคลื่อนไหวตัวละครอะไรเงี้ยโอเค ออกแบบมาดีหมดนะครับ การ cap motion จากสีหน้าท่าทางของตัวละครโอเคหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเวลามันแบบซูมออกไปไกลๆอ่ะ สีหน้ามันไม่ได้แสดงอย่างเต็มที่แค่นั้นเองนะครับ เอาเป็นว่า Spider-Man 2 เล่นได้ครับทุกเพศทุกวัยครับทุกเวลานะครับ ไม่ว่าคุณจะเครียดหรือว่าไม่ว่าคุณจะ มีความสุขคุณก็สามารถหยิบมันมาเล่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชม ถ้าผมขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ท่านสามารถคอมเมนต์เสริมเพิ่มเติมผมมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบคลิปรายการไปต่อหรือพอแค่นี้ไว้แค่นี้ครับ ถ้าท่านถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับโย